สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับบ่าวเขยลาวคนเดียวครับ มื้อนี้ก็ได้ ออกมาสวนแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆ 5 โมงแลงนะครับ ฝนตก ก็เลยต้องมาแต่เว็นแหน่ เพราะว่าจักหน่อยก็ดึกๆ ฝนตกนะครับ คันว่าสิถ่ากลางคืนก็เลยตัดกลางเว็น ออกมาคนเดียวพร้อม สะก่อน เดี๋ยวแม่น้องเมย์เพิ่นมาทีหลังนะครับ เพิ่นก็ออกมาตามหลังออกมา ค่อยเอาเสบียงออกมาทีหลัง ออกมาก่อนครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปครับพี่น้อง เพราะว่าฝนตกฟ้าฮ้อง บางเทื่อก็มันลมนะครับ ก็บ่กล้าเปิดเครื่องนะครับ บางเทื่อก็ได้ปิดเครื่องไว้ ช่วงนี้สิตกดูครับ ฝนก็ได้ ตกแทบซุมื้อครับ แต่ว่าก็บ่ถึงกับแฮงครับ แต่ว่าหากยามอันนี้มันก็ฟ้าฮ้องนะ ก็เลยบ่กล้าเปิดเครื่องครับ ก็เลยบ่ได้ลงคลิป ฝากขอโทษขออภัยกับพี่กับน้องหลายๆ ครับ ผู้ที่ถ้ารับชมบ่าวเขยลาวนะครับ ยุงก็หลายๆ ครับ จูดยายุงอยู่ดอก เดี๋ยวครับ มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ สวนนะครับ แต่ก็บ่ทันได้แห้งปานใดดอกครับพี่น้อง มาเบิ่งต้นยางครับ ของที่ออกมาก่อนครับ ก็คือ คนเดียวครับ ย้านเหงา พัดลมพร้อมไฟครับ อันนี้ช่วงนี้บ่ได้เปิดหรอกครับ พัดลมมันเย็นอยู่ ก็เปิดไฟ อาศัยมาเปิดไฟกลางคืนนะครับ เปิดไฟไว้เถียงนะครับ สิฮุ่งอยู่ ไฟฮุ่งดีอยู่ มากับซาเล้งนะครับ เอาซาเล้งมาก่อน เดี๋ยวแม่น้องเมย์ขี่มอไซค์ออกมาทีหลัง ก็เอาถังมาสองถังครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ได้ถังครึ่ง ได้ 30 กว่าแผ่นนะครับ เมื่อคืนนี้ กลางคืนอยากถ่าย อยากลงคลิป อยากเฮ็ดคลิป แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ครับ ฝนตก เปิดเครื่องบ่ได้ ก็เลยบ่ทันได้ลงคลิป ถ่าจักหน่อยครับพี่น้อง คลิปตอนกรีดยางนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้ เพราะว่าฝนตก ได้แล่นเก็บพี่น้องเอ้ย ลำบากแฮง ฮ้อนแต่แห้งพี่น้อง ต้นก็ได้ กำลังแห้ง ถ้าสังเกตเห็นต้นก็ยังดำๆ อยู่ครับ ต้นยาง เพราะว่ามันก็บ่ทันได้แห้งคักปานใด บางต้นก็บ่ทันได้แห้งพี่น้อง อย่างเช่นต้นนั้นนะครับ ต้นยังดำอยู่เลย ถ้าบ่แห้งก็กรีดบ่ได้นะครับ ถึงกรีดไปมันก็บ่ลงจอกครับพี่น้อง เพราะว่ามันไหลมามันก็สิอาบตามนี่นะครับ มันก็สิไหลออกข้าง มันสิบ่ไหลลงริมนี่ ต่อให้เฮ็ดร่องดีปานใดก็ส่วนมากจะสิบ่ลงครับ เพราะว่ามันสิไหลเปียกไปเบิดเลยนำสองข้างอันนี้ ก็เลยบ่ได้กรีด ถ้าว่าฝนตก เพราะฉะนั้นเราต้องเอาก่อนฝนสิมาครับ มื้อนี้ก็ได้ บ่รู้ว่าสิตัดได้ส่ำใดครับมื้อนี้ แต่มีอาการมืดขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ดำขึ้นมาแล้ว บ่รู้ว่าสิตัดได้ส่ำใด ก็เอาทำเท่าที่เอาได้ครับ ได้จักเก้าแผ่น 10 แผ่นก็เอา หลังจากเก็บขี้ไป 2 มื้อ ก็เฮ็ดแผ่นได้ 2 มื้อ ก็มื้อแรกนะครับ ตัดบ่แล้ว ฝนมาก่อน มื้อแรกนะครับ วันที่ 2 มื้อคืนนี่ตัดแล้วอยู่ท่อนหนึ่งนะครับ บ่แม่นว่าตัดเบิดแปลงนะครับ ตัดมื้อละท่อน มื้อละครึ่งแปลง เพราะว่าเพิ่นให้ตัด AB ครับ AB ก็คือมื้อละครึ่งแปลง ครึ่งแปลงก็อยู่ตกอยู่ประมาณ 1,000 กว่าต้นครับ ประมาณ 1,500 กว่าต้น เพราะว่าแปลงนี้ 50 ไร่ครับ แปลงนี้ เบิ่งน้ำฝนลงครับ เก็บบ่ทัน เทถิ่มซื่อๆ เดี๋ยวไล่ความจอกจักหน่อยครับ เทน้ำออกจากจอกก่อน ให้มันแห้ง <coughs> เพิ่นเก็บแล้วเพิ่นบ่ตะแคงไว้ให้ดี น้ำมันลงจอก ออกมาแต่เว็นแหน่ครับมื้อนี้ ว่าสิออกมาแต่เว็นก็ย้านฝนตก เพราะว่ามื้ออื่นวันพระก็ไปทำบุญนำแหน่ครับ เนื่องจากวันเข้าพรรษานะครับ มื้ออื่นก็สิได้พากันไปทำบุญอยู่วัดใกล้ๆ บ้านนี่แหละครับ วัดในบ้านนี่แหละ แต่ว่าบ่ได้ไกล บ่ไกลกับเฮือนปานใดนะครับ บ้านน้อยนะครับ สิมีวัดอยู่สองวัดครับพี่น้อง มีวัดป่ากับวัดบ้าน นี่ก็สิไปเฮ็ดวัดบ้านนี่แหละครับ ไปทำบุญอยู่วัดบ้าน วัดป่าบ่ค่อยได้ไปนะครับ วัดป่าก็บ่ไกลกันครับพี่น้อง หัวบ้านครับ อยู่กลางบ้าน ท้ายบ้าน บ่แม่นหัวบ้านครับ เว้าผิด <laughs> วัดป่าอยู่ท้ายบ้านนะครับ ก็บ่ทันได้รับมีดอยู่ เพราะว่าเมื่อคืนบ่ได้เอามีดเข้าเมือนำ เมื่อคืนนี้ สวนยางก็ออกฮกจักหน่อยแหน่อยู่ บ่ทันได้ถางครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ยังยุ่งอยู่กับอันนี้นะ ฝนนี่มันบ่ค่อยได้ยาง ก็ต้องทำเอายางซะก่อนนะครับ เอากรีดเอายางซะก่อน ช่วงนี้บ่ทันได้มีเวลามาถางป่า แต่ก็บ่ถึงกับว่าฮกจนเกินไปนะครับ แต่ถ้ามองดีๆ มันก็ปกติแล้ว สวนบ่าวเขยลาวก็สิบ่ฮก ต้นไม้สิบ่ขึ้นปานนี้ เพราะว่าเมือบ้านมัน 4-5 เดือนได้นะครับ ตั้งแต่กุมภามาจนฮอดพฤษภา จนฮอดพฤษภาปลายๆ เดือน กลางเดือนเนาะ กลางเดือนพฤษภาจั่งค่อยได้มา 2-3 เดือนบ่ 3 เดือน แต่ก่อนหน้านั้นก็ว่าหยุดหน้ายางตั้งแต่ปีใหม่ มันก็เลยบ่ค่อยอันนี้ปานใด ก็ออก ต้นไม้ก็ขึ้นแหน่ แต่ถ้าว่าถาง มาถางได้มื้อหนึ่ง มาถางบ่แม่นว่าเบิดมื้อหรอกครับ มาถางได้ช่วงหลังเที่ยงมา หลังบ่ายๆ มาเนี่ยครับ ประมาณสัก 3 โมงมาถาง ก็เริ่มจากที่ว่าเห็นเป็นแปนครับ มาถางมา ก็ไปถึงตรงนู้นแล้วครับ ที่แนมเห็นว่าแปน ซาเล้งคู่ใจครับ ไว้ทุกอย่างโดยเฉพาะเบิ่งล้อแต่งมาอย่างคัก ใส่โช้คคู่สี่โตไปเลย สั่งเฮ็ด มาครับ ลับมีดก่อน ว่ามีดบ่ทันได้ลับ ตัดแมคโครพี่น้อง ตัดมีดแมคโคร พอดีมื้อนี้ไปซื้อมาอีกเล่มหนึ่งแล้ว บ่ทันได้แต่งอยู่ครับ เล่มหนึ่งบ่ทันได้แต่ง โอ้ย ยุง ยุงหลายหลายครับพี่น้อง เอาครับ เดี๋ยวขอลับมีดจักคราวนะครับ ยากันยุงก็มี แต่ยุงก็บ่ย้านครับพี่น้องเอ้ย ที่จริงบ่อนนอนก็มี อันนี้ นอนก็สิเป็นช่วงใกล้ๆ หนาวครับพี่น้อง ถึงสิได้นอน เพราะว่าช่วงนี้มันนอนบ่ได้ เพราะว่าตัดยามมื้อแลงก็ต้องได้เก็บกลางคืนครับ เพราะว่าจั่งใดอะ ฝนตกถ่าบ่ได้ ถ้าว่าไปถ่ากลับตอนเช้านี่ ยางในถังเป็นก้อนเบิดครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เลยกลับไปเฮ็ดกลางคืนเลยครับ ช่วงนี้ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาปานใด เก็บยางได้ก็ไปเฮ็ดกลางคืนเลย อย่างเช่นเมื่อคืนก็เฮ็ดกลางคืนครับ สองคืนแล้วครับ พากันเฮ็ดยางกลางคืน ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ทำเวลาจักหน่อย อีกอย่างก็ง่วงนอน มันดึก ตัดไปกลับจากนี่ไปก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ไปถึงบ้านเที่ยงคืนกว่าๆ หรือว่าตี 1 ก็พอเพื่อผสมยางแล้ว พอเพื่อกดยางรีดยางนะครับ กว่าสิได้ตากก็ปาเข้าไปตี 3 ตี 3 ตี 4 กว่าสิได้นอนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เลยช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาปานใด ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ครับพี่น้อง ก็อย่าฟ้าวว่ากัน ขอเวลาจักหน้อยครับ ขอเวลาให้ได้เข้าล็อกจักหน่อยก่อน คือว่าบ่ทันเข้าล็อกปานใดครับ ตอนนี้มาใหม่นะครับ มาทีหลัง หมู่เพิ่นได้ 2-3 พันแผ่น บ่าวเขยลาวบ่ทันได้พอ 100 แผ่นอยู่ครับ มาทีหลังหมู่ ก็ต้องทำเวลาจักหน่อยครับพี่น้อง เอาละครับ บัดทีนี้ลับมีดก่อนครับจักคราว เดี๋ยวจั่งสิพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งตอนตัดนะครับ แต่ว่ากะอาจสิบ่ได้เห็นตอนตัด เพราะว่ามาคนเดียวนะครับ กว่าแม่น้องเมย์เพิ่นสิออกมาก็ประมาณ 2 ทุ่มได้ครับพี่น้อง เพิ่นถึงสิออกมานะครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวไว้ ถ้าน้องเมดนอนถึงสิได้ออกมานะครับ <coughs> ก็เลยออกมาก่อนเพิ่น นี่ครับ อันนี้ก็กรีดมาได้สี่ท่อนน้อยๆ ครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สี่ท่อน มันจะเริ่มกรีดพี่น้อง กำลังย่อยยาง จริงๆ แล้วยางย่อย แต่ว่าฝนสิตกแล้ว จักสิกรีดได้จักร่องแล้วครับ สิมาแล้วเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ย เวรกรรมครับแนวนี้ กรีดไปพักไปครับจังซี่ สิกรีดไปไกลๆ ก็บ่ได้ครับ ต้องคอยระวังฝนนำ เพราะต้องแล่นเก็บ ถ้าว่ามันมา มืดปุ๊บมาเลยครับ รอบถีบเลย เพราะว่าเป็นวันพระนะครับ ฝนก็สิ ส่วนมากแล้วสิตกครับ ช่วงเข้าพรรษา ส่วนใหญ่แล้วจะตกช่วงเข้าพรรษานะครับ ก็ไปเรื่อยๆ ครับ บ่รู้ว่าสิได้ส่ำใด เอาใจซ่อยเด้อครับพี่น้อง กรีดผู้เดียว มาผู้เดียวครับ เมียบ่ทันมา บ่รู้ว่าสิได้ออกมาบ่ ถ้าเกิดว่าฝนตกเขาก็บ่มาจ้อย มาคนเดียวครับ เอาซะก่อนครับพี่น้อง มาลงมือตอนเวลา 17 นาฬิกานะครับ เริ่มกรีด ช่วงนี้ก็ 18 นาฬิกากว่าๆ มันได้รับมีดแล้ว รับมีดไปสองเล่ม นี่ครับ เมื่อกี้เฮาแต่กรีดมาฮอดนี่ครับ เฮาแต่กรีดมาฮอดนี่แล้ว <coughs> ตอนนี้ก็สิลงนี่นะครับ แต่ว่า ต้องขออภัยหลายๆ ครับ ที่ว่าบ่ได้เห็นตอนกรีดครับ เพราะว่าบ่ได้ถืออุปกรณ์นะครับ มาผู้เดียว ทีแรกคิดว่าแม่นสิได้มาพร้อมกัน ก็เลยบ่ได้ถือหยังนะครับ หม่องนี้ก็สิฮกจักหน่อยครับ ยางมันตายครับหม่องนี้ อันที่จริงเพิ่นปลูกเต็มหมดแล้วครับ แต่ว่ามันล้มครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นแต่ตอ มันล้มตายไป ช่วงนี้นะครับ ที่ว่าเห็นเป็นวงบริเวณลานกว้างแล้วนี่ มันหย่อนต้นตายครับ บริเวณนี้ บ่รู้ว่าเป็นหยัง เป็นโรค เป็นรา เป็นหยังบ่รู้ ตายจนว่าลูกเม็ดของมันขึ้นมาสูงแล้วครับ ลูกเม็ดที่ว่ามันหล่น บ่ได้ถาง ผมก็บ่ถาง ผมก็ซ่อมเอาแค่ต้นน้อยมัน ต้นใหญ่ผมก็ปล่อยเลย มันก็เลยขึ้นมาสูง ก็สิกรีดลงนี่ครับ เอาไว้โอกาส <coughs> ดีๆ นะครับ ที่ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งตอนกรีด <coughs> และก็ตอนเก็บน้ำยางนะครับ ตอนเฮ็ดแผ่น เพราะว่าบ่ทันได้ลงอยู่ครับ เพราะว่ามันบ่ทันมีโอกาสนะครับ เพราะว่าเฮ็ดไว้ตอนที่เฮ็ดกลางคืนซะก่อน เอ้ย กลางเว็นครับ มีเวลาค่อยถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็ขออภัยหลายๆ ครับ เพราะว่าบ่ได้ลงอีหลีช่วงนี้ ก็ยากนำอากาศแหน่ ยาก มันเป็นเวลากลางคืนเนาะ เห็นกะสิบ่ชัดครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ทันได้ติดไฟโรงจักร กะสิใช้ไฟแบต ก็เลยบ่สามารถสิถ่ายคลิปได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟแบตนะครับ ก็สิเห็นเป็นจุดๆ พี่น้องบ่สามารถบ่เห็นบริเวณรอบๆ ได้นะครับ จั่งใดก็อย่านะครับ ฝากพี่ฝากน้องติดตามคลิปบ่าวเขยลาวแหน่ก็แล้วกันครับผม ฝากเป็นกำลังใจนะ ให้กับบ่าวเขยลาวพร้อมครอบครัวนะครับ กะสู้เพื่อครอบครัว สู้เพื่อลูกเพื่อเมียคือกันครับพี่น้อง แต่กะต้องการกำลังใจคือกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ ต้นใหญ่ต้นสูงเลยครับแถวนี้ ต้นยางใหญ่ครับพี่น้อง ยางต้นใหญ่สมบูรณ์ดีครับ จังหวัดนครพนม ยางต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์นะครับ เนี่ยครับ เอา ค่ำแล้วครับ อันนี้ก็ได้ ก็สิฟ้าวกรีดยาง ฟ้าวยาวอีกจักหน่อยนะครับ ย้านฝนมา ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ เอาไว้โอกาสดีๆ ครับ สิถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งในใหม่ ให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับ ตัดบ่ได้หลายซ้ำพี่น้อง ฝนมาก่อนหยุดแล้ว เดี๋ยวย่างไปเบิ่งแม่น้องเมย์เพิ่นตัด คนพิการ เพิ่นจะออกมาฮอด ใส่แรงงาน เจ็บมือเพิ่น มือเพิ่น เพิ่นเก่งแฮงอยู่แล้ว ฟ้ามีดฟันมือเจ้าของ
สบายดีเด้อพี่น้อง เจ็บมือ
ค่อยตัด แต่หยุดแล้วแหละครับ หยุดแล้ว ตัดขึ้นเทียมๆ กันก็คือหยุดแล้วล่ะ เพราะว่าฝนมาแล้ว ฝนตกพี่น้อง มืดตึ๊บเลยครับ เบิ่งท้องฟ้า แต่ก็มืดแล้วล่ะ มื้อนี้เพิ่นมาเร็ว มื้อนี้ฝนมาเร็ว คิดว่าสิมาจักเที่ยงคืนคือเก่า บ่แม่นครับ กลับมา มาก่อนมื้อนี้ เสียงฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย ถ่ายต่อบ่ได้แล้วครับ ยุงก็หลายหลาย คันฝนสิตกหั่น เบิ่งครับน้ำยาง ไหลดีครับ น้อยตับตับตับดีครับ ลุงหวังก็ตัดได้ 20 ต้นแล้วมั้ง ตัดเทียมหั่นก็หยุดแล้ว กบกะฮ้อง <laughs> ฝนบ่ทันได้ตก ฟ้าฮ้องซื่อๆ กบกะฮ้องนำล่ะ ได้ยินเสียงฟ้าซื่อๆ กบกะฮ้องถ่าแล้ว เบิ่งฝีมือครับ ตัดยางมาหลายปีแล้วพี่น้อง แต่ก็บ่มีดี <laughs> โอ้ ฮ้องมาไกลแล้ว เจ็บบ่องใดบ่เจ็บครับ เจ็บมือ บ่อนพาหากิน อีกสองต้นครับ ตัดอีกสองต้น ฮอดต้น เพราะว่าเป็นทางรถ ตัดเทียมนี่นะครับ เพราะว่าเถียงก็อยู่นี่เนาะ เถียงก็อยู่ใกล้ๆ นะครับ เถียงก็อยู่นี่ เพิ่นขี่มอไซค์ออกมา เราขี่ซาเล้ง อีกต้นหนึ่งครับ บัดทีนี้ เทียมนี่ก็หยุดเลย พอ เสียน้อยเสียยากเพิ่นว่า เสียมากเสียง่าย เอาน้อยๆ นี่แหละครับ ดีกว่าบ่ได้ตัด เก็บเบิดก็ได้จักสี่ห้าแผ่น <laughs> ครับผม เรียบร้อยครับ เสร็จไปแล้ว เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว พอ ไปเมือ
สิมาแล้ว
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ฝนตก ไปต่อบ่ได้แล้วครับ ก็สิพากันเก็บแล้วครับ บัดนี้ อย่าลืมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กับบ่าวเขยลาวเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับผม สวัสดีครับ